สวัสดีค่ะแอดมินสวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะคะขอบคุณทุกการติดตามนะคะขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะที่มอบให้กับ แอดมินนะคะขอบคุณทาง เอฟ ซี ใหม่และ เอฟ ซี เก่านะคะที่น่ารักทุกท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงนะคะ ก่อนจะไปรับฟังรับชมแนวทางนะคะเราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนนะคะทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคแนวทางเป็นเพียงสูตรคำนวณนะคะสามารถมีค่ามีหลุดได้ทุกเมื่อนะคะเด็กที่อายุต่ำกว่าสิบแปดปีนะคะ ควรมีผู้ปกครองแนะนำนะคะ งวดก่อนนะคะทุกคนก็มาเบิ้ลนะคะเสียดายไม่เข้านะคะ มาอยู่แต่หกตัวหน้านะคะดูสิคำนวณมาได้แต่เจ็ดสามนะคะสามแปดหลุดนะคะเสียดาย หนึ่งหนึ่งก็เอาแต่เจ็ดเจ็ดนะคะไม่งั้นก็เข้าบนเนาะถ้าเอาหนึ่งหนึ่งนะคะ โอเคนะคะเดี๋ยวเรามารับชมนะคะของ วันนี้กันเลยนะคะสำหรับสายวิ่งนะคะก็จะมี สาม สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ เจ็ดนะคะแอดมินให้เด่นหนึ่งนะคะกับเด่น เจ็ดนะคะ เด่นหนึ่งกับเด่นเจ็ดนะคะตามได้นะคะหนึ่งเจ็ดเนาะ นะคะ สำหรับเด่นหนึ่งนะคะก็จะมี หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่นะคะ สำหรับเด่นเจ็ดก็จะมีเจ็ดศูนย์ เจ็ดสาม เจ็ดหกนะคะเจ็ดหกก็อย่าลืมตามเจ็ดเก้านะคะ สำหรับชุดกันนะคะก็จะเป็น หนึ่งศูนย์นะคะ สี่สาม แล้วก็แปดศูนย์ สองสามนะคะ อันนี้แอดมินแถมให้นะคะทุกคนก็จะมี สี่ศูนย์เนาะสามศูนย์ สองศูนย์นะคะเผื่อใครชอบนะคะเนาะ ก็เป็นสองเก้านี้แถมให้ตัวไม่เด่นนะที่แถมให้นะคะตัวที่เด่นแอดมินก็มาเจาะไว้ตรงนี้ให้แล้วนะคะสำหรับกันเบิ้ลนะคะก็จะมี เจ็ดเจ็ด หนึ่งหนึ่ง แล้วก็จะเป็นหกหกนะคะ แล้วก็อีกคู่หนึ่งก็จะเป็นแปดแปดนะคะ ตัวที่แอดมินชอบนะคะก็จะเป็น ตัวนี้เลยนะคะเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะหนึ่งสอง สี่สาม แปดศูนย์ แล้วก็เจ็ดศูนย์นะคะหนึ่งสองสามสี่ห้าคู่นะคะจดไว้แคปไว้นะคะก่อนออกไปก็อย่าลืมกดเลิฟกดไลค์นะคะปลูกต้นรักปักต้นตะไคร้ให้กับแอดมินด้วยนะคะแอดมินจะได้มีกำลังใจนะคะคำนวณแนวทางตัวเลขสวยๆงามๆมาฝากนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ